นิ่งค้างอย่าทรงค้าง ถอยมันสุดๆหลุดจากตัวถอยเลย
Lùi cho tận cùng của cái mình luôn.
ถอยจากตัวถอยให้มันสุดๆหลุดจากตัวถอยเอง
Từ cái mình cho nó tận cùng của cái mình.
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอยทุก อย่าง
Lùi cả từ cái mình
ให้มันสุดๆหลุด จากตัวถอย
cho nó tận cùng tận cùng của từ cái mình.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาให้มันสุด ๆให้หลุดจากตัวไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy cho nó tận cùng.
และไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้มันสุด
要和不 要都不
Không lấy cả
ๆหลุดจากตัว
要，
lấy cả không lấy cho nó
เอาตัวไม่เอ
彻底
không lấy
从要和 不
า
cái không lấy.
要中脱离。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ให้มันสุดๆหน่อยทุกอย่าง
退和不退都不通通从 完全和 彻
Không cả không cả không
หลุดจากตัว
底
không cho nó tận cùng.
ไม่ตัวไม่ไม
从退和不 退 中
่
Ôm lấy cả cái không.
脱 离出来。
แต่มันไม่สุดมันก็ไม่หลุดจากตัวที่สุด
如果没尽的话，就 没有从 这 个
Nó không tận cùng thì nó không thoát từ cái tận cùng.
最 极致脱离出来。
ไปคาอยู่ตรงต้นบ้างตรงกลางบ้างตรงยอดบ้างมันไม่
你卡在那个可能是
สุด
Nó mắc ở
最极
มันไม่หลุดจากตัว
chỗ cây,
致 啊，
ที่สุด
nó mắc ở chỗ giữa, nó mắc ở ngọn, đôi lúc thế.
或者 是 最中 间 啊，或者是 最低点，就没有完全
ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่งถอยจากตัวถอย
尽。从身心从外在物中退出来，从退这些中退出来，
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยกันแบบสุด
从 退 和不
Từ cái lùi cái
ๆหลุดจากตัวถอยตัวไม่ถอย
退中退出来，非常彻底
lùi từ cái lùi cái
从 退和不退中脱离出来。
น้อมธรรมดาไม่ต้องจริงจังไม่ต้องลึกไม่ต้องตื้นอะไรน้อมแล้วแล้วไป
Chỉ thiên hạ rồi cho
不要太多的
นะ
一事即是，不用很深刻。
แล้วมันสุดๆเลยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả không
พร้อมกันเลยทุกอย่าง
所有共同
มันจะได้หลุดจากตัวเอาหลุดจากตัวไม่เอา
这样子的话，才能从不要中脱离出来。
ทุกอย่างเลยลูก
所有的孩子，
ถอยก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเลยสุดๆเลย
退的话就是从退和不退中退出来，
หลุดจากตัวถอยตัวไม่ถอย
从退和不退中完尽，
พร้อมกันพร้อมกัน
共同一起，共同
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยแบบสุดๆเลย
从退和不退中退出来，就很彻底
หลุดจากตัวถอยตัวไม่ถอย
从那个退和不退中脱离出来，
นี่แหละมันจะได้หมดอะไรในถอยหมดอะไรในไม่ถอย
这样了什么 退什 么不退。
Nó hết cái gì trong lùi, hết cái gì trong không lùi.
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอย
Lùi ngay cả từ cái lùi.
สุดๆสิ
Tận cùng chút đi.
จะได้หลุดจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Cho nó thoát từ cái lùi cái không lùi.
มันจะได้หมดอะไรในถอยหมดอะไรในไม่ถอย
Như thế thì nó hết cái gì trong lùi, hết cái gì trong không lùi.
ถอยจากตัวถอยเองนะลูก
Lùi từ chính cái lùi đây con.
มันไม่ใช่แค่ถอยจากอะไร ถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละ
Nó chỉ lùi từ cái gì,
สุดๆหน่อย
lùi từ cái lùi. Lùi đi nó tận cùng chút.
หลุด จากตัวถอยตัวไม่ถอย
Thoát từ cái lùi cái.
มันไม่ใช่แค่ถอยจากไม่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 ใช่แค่ถอยจากสภาวะไม่ใช่แค่ถอยจากจิตลูก
Lùi từ lấy không lùi.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอย
Lùi ngay cả từ cái lùi.
สุด ๆมันสุดๆหลุดจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Tận cùng. Cho nó tận cùng. Lùi từ cái lùi cái không lùi.
โมแต่คาราคาซังอยู่ในภาวะอยู่ก็น่ารำคาญเลย
Mãi
ให้หมดเยื่อหมดใยในการคอยอยู่กับสภาวะจิตสภาวธรรม
mãi khát khao.
ก็น่ารำคาญแหละ นี่หมดเยื่อหมดใยในการคอยอยู่กับสภาวะจิตมันก็น่ารำคาญแหละ
Nó vẫn còn tơ vương trong
ยิ้ม ยมยิ้มยิ้มยิ้ม ยมยิ้มยิ้ม
sự cố ở với trạng thái tâm thì nó thật là phiền.
ยิ้มยมยิ้ม ยิ้ม อนิจจังหยุมยิ้มอนิจจังหยุมยิ้ม
Vô thường tủn mủn, vô thường tủn mủn.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนี่หลุด จากตัวหลุด
Lùi từ cái lùi, cái không lùi này,
พ้นจากตัวพ้น
tận cùng thoát từ cái thoát,
ให้มันสุดๆ หน่อย
cho nó tận cùng chút,
มันจะได้หลุดจากตัวหลุดพ้นจากตัวพ้น
để cho nó thoát từ cái thoát, giải thoát từ cái giải thoát,
หลุด ไม่เหลือหลุดพ้นไม่เหลือพ้น
thoát không còn thoát, giải thoát không còn giải thoát,
ให้มันสุดๆถ้า ไม่สุดๆมันก็พอกำกาอยู่
cho nó tận cùng. Thế thì nó cũng nửa chừng.
ครึ่งๆกลางๆยอดคายอดมันไม่สุดมันไม่หลุดจากตัวหลุดไง มันไม่ พ้นจากตัว
Ngọn thì mắc ở ngọn, nó không thoát, nó thoát từ cái
พ้น ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยกันแบบไม่เสียดายตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi theo cách không tiếc cái lùi cái
ถอย จากตัวถอยกันแบบไม่เสียดายตัวถอยเนี่ย มันสุดๆมันจะหลุดจากตัวหลุด
cái lùi theo cách không biết cái lùi. Như thế thì thoát từ cái thoát, giải thoát từ cái giải
พ้นจาก ตัวพ้น หมดตัวหมด
hết từ cái hết.
ตัวถอยไม่เสียดายตัวถอยเองอ่ะให้ มันสุดๆถอยไม่กระทั่งจับตัวถอย
Cái lùi không tiếc gì cái lùi, lùi ngay cả từ cái lùi
ให้มันสุดๆหลุดจากตัวถอยลูกหลุดจาก
cho nó tận cùng.
ตัวหลุด
Thoát từ cái lùi,
พ้น จากตัวพ้น
thoát từ cái giải thoát từ cái giải thoát.
ตัวคอยอยู่ยังล่ำเลี่ยมลายอยู่สมุทัยในตัวคอยอยู่กับสภาวะจิตสมุทัยในการคอยอยู่กับอินทรียตนะมันยังล่ำเลี่ยมลายอยู่ยัง
Nhân khổ ở với trạng thái khổ ở với căn với giác quan
สมุทัยมันยังเยอะแยะอยู่
nó vẫn đang còn nhiều.
มันน่ารำคาญในตรงที่มันคอยอยู่กับจิตมันมีเชื้อตัวคอยอยู่กับ จิตอยู่นี่แหละ
Nó phiền toái là cái có ở với trong nó có ngầm
อนิจจัง อยู่กับอนิจจังทุกข์อยู่กับทุกข์อยู่นี่แหละอนิจจังอยู่กับอนิจจังไอ้ตัวคอยอยู่กับอนิจจังสิ่งถูกอยู่กับอนิจจัง
nó vẫn đang còn ở với khổ, ở với thứ mà
ตัว คอยอยู่กับทุกข์สิ่งถูกอยู่กับทุกข์ทุกข์กับทุกข์อยู่นี่แหละมันก็น่า รำคาญแหละ
ở với những thứ bị khổ, khổ với khổ.
น่ารำคาญขึ้นมาก็กลายเป็นทุกข์ซ้ำทุกข์ทุกข์ซ้อนทุกข์อีก
Nó phiền toái lên và rồi trở thành
เบิ้ลอยู่นี่ แหละ
khổ chồng khổ, nó cứ luẩn quẩn như thế.
หลุดจากตัวหลุดนี่
Thoát từ cái thoát,
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอามันสุดๆ หลุดจากตัว
không lấy ngay cả không lấy cho nó tận cùng, cho nó tận cùng,
ไม่เอา จะได้หลุดจากตัวหลุด
để cho thoát từ cái thoát.
หลุดจากตัวหลุดนี่มันหมดติดหมดหลุด
Thoát từ cái thoát này nó
หมดติดหมดหลุด
hết dính hết thoát,
มันสุดๆ
cho nó tận cùng.
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอานี่ว่าสภาวะไม่เสียดายสภาวะ ลักษณะไม่เสียดายลักษณะสัมผัส
Không lấy ngay cả không
ไม่เสียดายสัมผัส
trạng thái tiếp xúc không tiếp xúc.
หลุดจากตัวหลุดพ้นจากตัว
Thoát từ cái thoát, giải thoát từ cái giải thoát,
พ้น ตัวพ้นหมดตัวพ้น
cái giải thoát hết cái giải thoát,
หลุดหมดตัวหลุด
thoát hết cái thoát,
ให้มันสุดๆหน่อยให้มันสุดๆเนี่ย
cho nó tận cùng chút, cho nó tận cùng.
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่างให้ มันสุดๆ
Không lấy ngay cả không lấy đồng thời luôn,
มันก็หลุดจากตัวไม่เอานั่นแหละ
tận cùng cái không lấy,
หลุดจากตัวหลุดหมดจากตัวหมดพ้นจากตัวพ้น
hết từ cái hết giải thoát, hết từ cái giải thoát,
มันสุดๆหน่อยมันจะได้สมุจเฉท เด็ดขาดสมุจเฉท
cho nó tận cùng chút để cho nó dứt khoát.
ไม่งั้นมันก็ไอ้ปริโภทในการคอยอยู่อินทรียตนะมันเยอะ
Không như thế thì nó cứ lo lắng, nó cứ cố ở với giác quan với căn,
ตัวคอยอยู่ซ้อนดู รู้เห็น ตัวคอยอยู่ซ้อนสภาวะจิตมันเยอะเลยว่ะ ตัณหามันซ้อน
trạng thái tâm trạng thái
ทานมันซ้อนโมหะมันซ้อน
là gọi là tham ái chồng,
นั่นแหละเรียก ว่า ปริโภทเรียกว่าห่วง
gọi là lo lắng, lo lắng.
หมดตัวหมดนี่
Hết cái hết con.
ไม่เอาแม้กระทั่ง ตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่ง ไม่เอา
Không lấy
ไม่เอาแม้กระทั่ง
ngay cả cái không không lấy ngay cả không
เอาไม่เอาไม่ เอาทั้งเอาไม่
không lấy ngay cả
เอากันแบบ
không lấy,
สุดๆหลุดจากตัวเอาตัวไม่เอา
không lấy ngay cả lấy không lấy. Thoát từ cái lấy cái không lấy.
หมดจากตัวเอาหมดจากตัวไม่เอา
Hết từ cái lấy, hết từ cái không lấy.
หมดตัวหมด
Hết cái hết.
หลุดจากตัวหลุด
Thoát từ cái thoát.
หมดตัวหมด
Hết cái hết.
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ ลูก
Không còn cái không còn.
ให้มันสุดๆหน่อยอย่า กลัวตาย
Cho nó tận cùng một chút.
อย่ากลัวขาดใจด้วย
Đừng thua giúp tâm, đừng lo,
อย่าเสียดายใจอย่า เสียดาย
đừng sợ.
ภาวะอย่าเสียดายชีวิตจิต อย่า เสียดายแต่เสียดายมันก็ไม่สุด
Đừng tiếc tâm. Nếu mà tiếc thì nó không tận cùng.
กลางก็ ไปคาตรงกลางยอดก็ไปคาตรงยอดกิ่งไป คาตรงกิ่ง
Mắc ở chỗ ngọn,
มันไม่สุด
nó không tận cùng.
อย่าเสียดายสภาวะ
Đừng tiếc trạng thái tâm,
อย่าเสียดายลักษณะอย่าเสียดายอาการ
đừng tiếc triệu chứng.
ถอยมันสุดๆถอยจากตัว ถอยตัวไม่ถอยสุดๆ
Lùi cho nó tận cùng,
หลุดจากตัวถอยเอง
lùi từ cái lùi cho nó tận cùng.
พร้อมกันเลยทุกอย่าง มันจะได้
Rồi đồng thời luôn mọi thứ,
อานิสงส์ไปด้วยกัน
nó sẽ là phúc đức đi cùng nhau,
หลุดช่วย
giúp
ไปด้วยกัน
đi cùng nhau.
มันคายอดอยู่ คา กิ่งคาก้านอยู่มันไม่สุด
Vẫn còn mắc ở ngọn, mắc ở ngọn,
มันไม่สุดมันก็
nó không tận cùng,
ไม่หลุดจากตัวหลุดมันไม่พ้นจากตัวพ้นไง
không thoát được cái thoát, nó không giải thoát được cái giải.
อย่าห่วงจิตอย่าเสียดายจิตอย่าเสียดายชีวิตจิต
Đừng lo lắng tâm thức, đừng tiếc tâm, đừng tiếc tâm thức,
อย่าเสียดาย ชีวิตแห่งจิตวิญญาณ
đừng tiếc tâm thức.
ไม่งั้นมันก็
Nếu không như thế thì
ปริพอดพัวพันอยู่นั่นแหละ ภาวะ
lo lắng cột trói như thế,
มันแบบพัวพันสภาวะอยู่ นั่น
theo cách cột trói trạng thái.
ไม่เอาก็ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาไอ้หมดตัว ไม่เอา
Không lấy, không lấy ngay cả không lấy.
สุดๆมันก็หลุดจากตัวไม่เอา
Tận cùng thì nó thoát được cái không lấy.
หลุดจาก ตัวไม่เอา นี่ตัวไม่เอาหมดตัวไม่เอา
Cái không lấy hết cái không lấy.
ไม่ใช่แค่ไม่เอา ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา
Không chỉ không lấy, không lấy ngay cả không lấy.
ไม่ใช่แค่ไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา
Không chỉ mỗi không lấy, không lấy ngay cả không lấy.
ให้มันสุดๆมันก็หลุดจากตัวเอาตัวไม่เอานั่น แหละ
Cho nó tận cùng thì nó thoát từ cái lấy cái không lấy.
หลุดจากตัวหลุดพ้นจากตัวพ้น
Thoát từ cái thoát, giải thoát từ cái giải thoát.
สุดๆแล้วลูกไม่ เอาแม้กระทั่งไม่เอาไม่เอา
Tận cùng luôn
แม้กระทั่งตัวไม่เอาสุดๆพร้อมกันเลย
không lấy ngay cả không lấy, không lấy ngay cả không lấy, tận cùng, đồng thời luôn.
เรียกว่าสภาวะไม่เสียดายสภาวะ
Trạng thái không tiếc trạng
สัมผัสไม่อะไรวรในสัมผัส
không luẩn quẩn trong tiếp xúc,
มันจะได้ล้างใน ระบบ
để cho nó rửa cái hệ thống
กรรมระบบเวร
nghiệp
ระบบกรรมระบบวิบาก
duyên, nghiệp chướng, hệ thống của nghiệp chướng,
มันจะได้สลายไป มโนกรรมมโนเวรมโนกรรมมโนวิบาก
ý nghiệp ý duyên, ý nghiệp chướng,
ลำบากทั้ง นั้นน่ะวิบากมันก็ลำบาก แหละ
khó khăn,
เหมือนกับทางวิบากนั่นแหละมันก็ ลำบาก
đó là đường của khó khăn,
เวียนมาเวียนไปอยู่มันก็เป็น ภาวะที่มันลำบาก
quẩn tới quẩn lui
ทางมโน
thì nó dẫn đi khó khăn.
โมแต่วนเวียนโมแต่วน เวียนมันไม่สุดไง
Ám ảnh luẩn quẩn, ám ảnh luẩn quẩn mà nó không tận cùng.
ถ้ามันถอยแม้กระทั่งจากตัว ถอยกันสุดมันก็หลุดจากตัวถอยนั่นแหละ
Nó lùi ngay cả thì cái lùi hết cái lùi
มันก็ไม่มัวแต่มโนวนเวียนวน เวียนกับมโน
thì nó sẽ không ám ảnh ý luẩn quẩn.
มันจะได้หมดตัวหมดตัวเสียดายใน สภาวะ จิตสภาวะธรรม
Hết cái tiếc, hết cái
ในหมดตัว เสียดายในรูปในนาม
trong trạng thái
หมดตัว
hết cái tiếc
เสียดายในอินทรีย์ตนะในหมด
trong căn, hết cái tiếc trong căn trong
ความเสียดาย
hết cái sự tiếc,
หมดตัวหมด
hết cái hết,
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
không còn cái không còn,
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งไม่เหลือ
cái gì cái gì thì cũng không còn,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn,
อะไรๆก็หมดแม้กระทั่ง หมดแม้กระทั่งตัว
cái gì cái gì thì cũng hết ngay cả hết, hết ngay cả cái hết,
หมด ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn,
จะได้วิโมกข์พร้อมกันไปในวัฏฏะ
để cho thanh sạch
วิโมกข์ พร้อมกันไปเกลี้ยงเกลาเรียบไร้พ
phần tử
ร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง
trong sạch đồng thời mọi thứ mọi điều,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn,
หมดความอาลัยวรณ์ใน สภาวะ จิตสภาวะสัมผัสอินทรียตนะ
hết sự luẩn quẩn trong trạng trong giác quan, trong căn,
ไม่เสียดายวรณ์ในการดำรงอยู่ทางจิตทางวิญญาณ
không tiếc sự luẩn quẩn trong duy trì
นอกเหนือ การคอยอยู่ทางจิต ทางวิญญาณ
đường tâm đường tâm,
เรียกว่าสลายภพ สลายภูมิหมดภพหมดภูมิ
gọi là giải trừ cõi, giải trừ kiếp,
ตัวคอย อยู่ทางสภาวะว่าจิตวิญญาณเรียกว่าเป็นภพเป็นภูมิอยู่ภูมิจิตภูมิธรรม
Đang còn tiếc là vẫn đang còn là cõi cõi tâm cõi pháp,
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
không còn cái không còn,
ไม่ใช่ แค่ไม่เหลืออะไร
nó không phải là không còn cái gì,
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
không còn cái không còn,
ไม่ใช่ แค่ไม่เหลืออะไร
không phải không còn cái gì,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn,
พร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่าง
đồng thời luôn mọi thứ mọi điều,
จะไล่ร่องรอยล้างไป
bằng dấu vết rửa đi,
ว่างล้างไป
trống không rửa đi.
ไม่เหลือตัวไม่เหลือเองนั่นแหละลูกไม่
Không còn chính cái không còn.
เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองนั่นแหละ
Không còn ngay cả chính cái không còn.
ไม่ใช่แค่ไม่เหลืออะไร
Không chỉ mỗi không còn cái gì.
แอคทีฟมหากรุณา
Năng động đại từ bi.
ทุกอย่าง
Mọi thứ.
ให้มันสุดๆหน่อยลูกไม่ เอาแม้กระทั่งไม่เอา
Cho nó tận cùng. Không lấy ngay cả không lấy.
หลุดจากตัวเอาหลุดจากตัวไม่เอาหลุดจากตัวหลุดตัวไม่หลุด
Thoát từ cái lấy, thoát từ cái thoát, từ cái thoát, cái không thoát.
มันสุดๆหน่อยมันจะได้หลุดจากตัวหลุดตัวไม่หลุด
Cho nó tận cùng để cho nó thoát từ cái thoát, cái không thoát.
ไม่เหลือทั้งหลุดไม่เหลือทั้งไม่หลุด
Không còn cả thoát, không còn cả không thoát.
ไม่เหลือแม้กระทั่ง ไม่เหลือ
Không còn ngay cả không còn.